มาซ่อมอินเวอร์เตอร์นะอินเวอร์เตอร์ SODER เนี่ยเดี๋ยวนี้คนออกไปนอนนาเยอะนะเดี๋ยวนี้นะครับ ออกไปนอนนาเยอะนะ นอนไร่นอนนาเฝ้าสวนนะครับ ธุรกิจไปอยู่ที่ท้องรุ่งท้องนา อยู่ไร่อยู่สวนเบื่อหน่ายในหมู่บ้านกันหมดแล้ว มัน <laughs> พูดมันไว ก็เลยไปอยู่นาจำเป็นต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ ต่อจากโซลาร์เซลล์เข้าแบตเตอรี่เอาไฟจากแบตเตอรี่มาแปลงขึ้นนะ ใช้งานนะครับแล้วทีนี้มันเป็นอะไร โอ้โหไฟเต็มนะครับนะไฟเต็ม มันจะไม่เต็มได้ยังไง ลองอีเลย เปิดเครื่องแล้ว วัดไฟยังไม่ต้องวัดมาหรอกมันตายแล้วล่ะแบบนี้มันพังแล้วไปวัดทำไม <laughs> ไฟมันไม่ออกแน่ๆทีนี้เดี๋ยวไขฝาหลังมันออกมานะทีนี้นะ น็อต4ตัวแรกขันออกมาเอา เป็นแบบนี้ข้างในนะโอ้ยดำปื้อๆเลยนี่ครับในส่วนนี้นะนี่ไม่ดำปิดปีเลย โอ้สุดยอดมากเลยครับ มีร่องรอยการไหม้ดำปิดปีเลยนี่เพื่อนอาจจะไม่เห็นนะว่ามุมกล้องมันอาจไม่ได้นะครับโอ้โหเดี๋ยวต้องแกะออกมาเพื่อนจะได้เห็นอย่างชัดเจนนะทีนี้นะ เนี่ยผมดำด้านนี้นะด้านไฟเข้านะ12 โวลต์อยู่ด้านนี้ นะครับโอ้โหสุดยอดจริงเลยดำปิดปีเลยนะครับนะต้องแกะออกมามันจะมีน็อตอยู่เนี่ยหมุนออกมาหมดทุกตัวเลยนะมันมีน็อตกี่ตัวหมุนทุกตัวเลยนะครับ หมุนน็อตหมดทุกตัวแล้วน็อตก็กองเอเล่อยู่แบบนี้นะครับนะ ฟับออกมาได้แล้ว ทีนี้นะครับป้าเถอะ คือใหม่คักแท้ ด้านล่างยังทะลุเลยโอ้โหนี่ครับนะ นี่เลยโอ้โห โอ้เนี่ยเห็นไหมขยับหน่อยหนึ่งแตกเลยนะครับเนี่ยโอ้ นี่ครับพังหมดเลยMOSFET เบอร์ Y3500 เนี่ยนะ Y3500 นะตัวนี้ โอ้โห มันจะสุดยอดขนาดนี้นี่ครับสุดยอดมากเลยนะครับนะแตกหมดเลยโอ้เจ๋วจริงๆเลยถอดตัวเสียออกมันคงเสียหมดทุกตัวแล้วดีเรียบร้อยแล้วครับมันแตกทุกตัวเลยนะครับ แตกเป็นขี้ถ่านเลยนะครับนะโอ้ยกดอ่ะ เห็นไหมครับ เจ๋วจริงๆเลยนะครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆเลยโอ้หมดเลยนะครับนะ4ตัวมีตัวต้านทานดำปิดปีไปเลยเนี่ยตัวต้านทาน10 โอห์มนะพวกนี้โอ้ไม่ดำปิดปีเลยโอเคนะครับถอดออกเลย โอ้โห ยอดจริง ไฟนี่มันแรงนะไฟเนี่ยนะ ถอดออกนะครับในส่วนของ MOSFET นะมันเสียหายไปเยอะเลย เยอะที่ไหนล่ะ4ตัว ทางด้านฝั่งที่มัน เนี่ยก็มันมีอยู่4ตัวมันเสียหาย4ตัวก็หมายถึง 100% นะครับ <laughs> ทางฝั่งไฟ12โวลต์ขาเข้า ก็เยอะเลย มี4ตัว เสียหาย4ตัว 100% เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหตัวต้านทานพวกนี้พังมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะมันจะมีตัวต้านทานตัวเล็กอยู่นี่ค่า10โอห์มนะ โอ้ลายวงจรลอก นี่นะ10โอห์มนี่1ตัวนะนี่นะ นี่2ตัวนี่ตัวที่3นี่ตัวที่4พังเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะลวงถึงทันเตอร์หรือเปล่าเพื่อนก็ยังลืมวัดดูครับ อย่าลืมเปลี่ยนนะครับนี่เนี่ยตัวต้านทานบางคนเห็น MOSFET เสียเอาซื้อแต่ MOSFET มาลืมตัวต้านทานค่า10โอห์มนั้นแตกด้วยนะครับน้ำแตกด้วย มันแตกแล้วมองไม่เห็นตัวอักษรนะครับ ตัวนี้ พิมพ์ที่ตัวต้านทานนี่100นะครับ100นั่นหมายความว่า10โอห์มนะครับนะเป็นแบบนั้นนะครับ นี่ไงตัวต้านทานมันเล็กนะนี่นะตัวเล็กๆเนี่ยเห็นไหมนี่ นะครับมันเป็นตัวต้านทานแบบชิปเนี่ยเป็นชิป เป็นแบบติดผิวหน้าของวงจรนะครับเล็กมาก เพื่อนจะใส่ตัวต้านทาน10โอห์มแบบตัวทั่วไปก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ แต่มันจะใส่ได้ไหมล่ะทีนี้มันเล็กแบบนี้นะครับ ใส่แล้วมันจะไปชนอยู่กับ ไอ้ที่ขันน็อตระบายความร้อนหรือเปล่านะครับ เพื่อนต้องพิจารณาตรงนั้นด้วยครับ นี่ นั่นเลยเห็นไหมถอดออกแล้ว ทีนี้ก็ตามไปดูหน่อยทันเตอร์อะไรพวกนั้นนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยเสียนะแต่ก็มีเสียอยู่ นะ เห็นไหมครับล้างออกด้วยทินเนอร์ก็สะอาดแล้วล่ะเห็นไหมครับเยี่ยมจริงๆเลยนะครับนะ มันเยี่ยมมาก หาตัวต้านทานมาใส่บาทผมก็ได้ นี่เลยตัวต้านทานตัวใหญ่หน่อยนะครับนะเป็นแบบชิปหมดไปแล้ว ใส่ไปอย่างนี้นะ ตัวเดิมเป็นแบบชิปแต่ว่าตัวใหม่เป็นแบบเน ทนกว่าเยอะเลยนะครับแต่ที่เขาใส่ตัวเล็กมาก็เพราะว่าเขาจะให้มันเล็กลงนะครับ แล้วทีนี้ MOSFET มันอยู่ไหนเลยทีนี้ มากมายหลายเบอร์จริงๆเลย MOSFET เนี่ยนะครับโอ้ยมาเทรวมกันอีกไงทีนี้ เบอร์ไหนหาก่อนทีนี้โอ้ใจ ใส่เนาะแบบนี้เนาะ ขาอุปกรณ์พวกนี้ บาง เพื่อนบางคนก็อยากจะให้มันแรงหน่อยอะไรเงี้ยนะครับอยากจะให้มันติดทนนานหน่อยเพื่อนก็ตัดขาแล้วก็พับนะพับ เห็นไหมนะครับ ตัดขาแล้วก็พับลงเงี้ย โอ้ยสุดยอดนะครับแห่งความแน่นหนาแข็งแรงนะไม่หลุดง่าย เสียคราวหน้าก็ถอดยากเหมือนกันนะครับเป็นแบบนั้นแต่ว่าตัวนี้มันเป็นลายวงจรสองหน้ามันก็แข็งแรงอยู่แล้วผมก็เลยไม่พับนะพูดถึงนะบางคนถามโอ้ยพับขาจะดีไหมอะไรเงี้ย ได้หมดนั่นแหละครับ ทำไปเลยนะครับได้หมดได้หมดแจ๋วคือเก่าสุดยอดเด่นแน่เลยครับ เนี่ย บางคนก็บอกเราควรจะตัดขาอุปกรณ์หรือบัตรกีก่อนโอ้ยรายละเอียดนะครับนะปีกย่อยแบบนั้นก็คงจะไม่ใช่หลักใหญ่ใจความหรอกเพื่อนก็บัตรกีได้เลยนี่ครับจะตัดที่หลังจะตัดก่อนความหมายมัน ไฟมาแต่ใส่บัด <laughs> ไฟค้างที่สี่นี่ครับเนี่ย ผม <laughs> ยังเหลืออยู่นี่ โอ้ เอาใส่ เบิดละละ ไฟค้างที่สี่นี่ครับสี่มันดีจังเลยนะเนี่ย ซีฟิลเตอร์ไฟ12โวลต์มันนะครับนะ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ มีไฟเฉยเลยไม่ได้ต่อเลยเนี่ยเห็นไหมครับตกใจเล็กน้อยถึงปานกลางเลยนะครับ เนี่ย พูดถึงไฟเนี่ยผมกลัวนะพูดถึงนะไม่ว่าจะเป็นไฟลุกบึ้มๆหรือว่าเป็นไฟแตกแป๊ะแบบนี้ ก็น่ากลัวทั้งนั้นแหละนะครับนะ ไฟในซวงอีกแย่เลยเนี่ย ไฟมันสุมซวงเนี่ยมีข่าวอีกนะครับ เพื่อนดูทีวีไหม ข่าวอะไรที่มันแตกต่างไปจากข่าวไฟในซวงเนี่ย มันจะไม่ค่อยน่าดูนะ เนี่ยครับ ไฟในซวงไม่ได้การเลยหึงโหด <laughs> นะครับ ว่ากันไปนะเพื่อนนะ ยังไงก็ผมเนี่ยไม่ค่อยสนใจหรอกเรื่องไอ้พวกหึงโหดอะไรพวกนี้ผมสนใจทำมาหากินนะครับก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนฟังนะเผื่อเพื่อนจะ จริตเรามันตรงกันนะช่วยกันทำมาหากินนะครับทำงานนะครับ มันเป็นแบบนี้ นะครับนะ แล้วเลยได้นี่ เอาอะไรมาตัดขาเลยทีนี้เอากรรไกรนี่เนาะก็สันก็มีดตัดเล็บก็สันก็ครีมเนาะ มีมากมายหลายอย่างนะครับคัตเตอร์ก็ได้มันทำได้หมดละเอาเป็นว่าตัดให้มันขาดแล้วกันเอา เนี่ยถ้าเป็นกรรไกรก็เป็นแบบนี้ เนี่ยมันอยู่ใกล้มือก็เนี่ยเอา เนี่ยได้มือเอามันจะเด่นไปไหนบ้างล่ะขาแบบนี้เนี่ยค่อยกวาดออกแล้วกันนี่จบแล้วเนี่ยเห็นไหมครับง่ายมาก ลองเครื่องแล้วบาดดิ เห็นไหมอาผมแบบเท่เลย เนี่ยนะ <laughs> ล้างวงจรอะไรมันเรียบร้อย แล้วค่อยว่ากันนะครับนะ ต่อไฟเข้าสักหน่อยนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่เห็นทำงานเลย โอ้สวิตช์ยังไม่เปิด เปิดสวิตช์แล้ว เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ ไฟมันเกินมาหรือเปล่า ต้องดูด้วยนะครับไฟก็12 โวลต์นะครับ ลืมดูไฟมันนี่นะ ไฟที่มาเลี้ยงวงจร นะครับถ้ามันเกินมันก็ตัดนะไอ้หลุดนี้ โอ้มันก็ไม่เกินนะพูดถึงไม่เกินเลยไม่เกินนะครับไม่เกินเอาไหมเอาไหม เอาสัก10เนี่ยนะ ถ้ามันยังออกไม่ได้อยู่ก็มาดูด้านนี้ทีนี้โอ้มันต้องพังแน่ๆเลยผมว่านะเอาเปิดเครื่อง <coughs> ลองไหมโอ้ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้สิครับ ดีใจเบิดพี่น้องเอ้ย ว่ามันพังแต่ขางเดียว นี่มันก็ต้องเสียด้วยแน่เลย ดูก่อนนะครับ เสียจริงหรือเปล่านะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนอาการมันก็เป็นแบบนี้แหละ ใส่เข้าไปแล้วนี่กะว่ามันจะได้แล้วไม่ได้เลย ฟับ แบตกำลังจะหมดอีกแล้วโทรศัพท์ก็ได้ ไม่เป็นไร ทีนี้นะครับ ถ้ามันทำงานได้มันจะมีไฟมันอยู่ตรงนี้นะ ไฟอยู่ตรง C นะครับมันมีไฟไหมครับ ไม่มีเลยเห็นไหมไม่มีเลยนะครับ ตั้งมิเตอร์250วัดตรง C ไม่มีไฟเลยเห็นไหมโอ้โหไม่มีไฟ แสดงว่าในช่วงเวลานี้ ก็คงจะต้องมาวัดดู MOSFET นะ วัดในวงจรนี้ก็ได้นะครับตัวไหนมันช็อตนะครับนะ MOSFET ขาออกแล้วนะทีนี้มาฝั่งขาออกแล้วนะครับ ก็จะมี4ตัวครับ ขาไหนมันขาไหนเนี่ยฮะ drain กับ source จะอยู่ตรงนี้นะอันนี้ gate drain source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  วัดง่ายๆเลยเอาสีดำมาจับขาตรง drain มาเนี่ย แล้วก็เอาสีแดงมาจับตรงซอสตัวไหนขึ้นพังเลยทันทีนะนี่นะ อุ้ย มิเตอร์ขึ้นอย่างนี้นะ เฮ้ยชักจะพังเว้ยเฮ้ย ตัวนี้ชักจะไม่พังเลยไหม โอ้เดี๋ยว มิเตอร์เป็นอย่างนี้นะครับมุมกล้องนะครับ เนี่ยเห็นไหมสีดำปุ๊บอันนี้ชักจะพังแล้วเนี่ย เข็มขึ้นสูงเกิน อันนี้ชักจะไม่พังเห็นไหม เข็มขึ้นอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้นะ อันนี้ชักจะไม่พัง อันเนี้ย เฮ้ย แหม สงสัยสองตัวเนี่ยเนาะสงสัยนะครับสงสัยยังเลยเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะครับ สงสัยแล้วทำไงสงสัยแล้วถอดออกมานะครับถอดออกมา มันจะสัมผัสได้ไหมมันจะร้อนมากไหมเนี่ยโอ้ไม่ร้อนมากไม่ร้อนมาก เดี๋ยว ถอดออกหนึ่งตัววัดก่อนวัดก่อนนะครับวัดก่อน มิเตอร์ผมไม่ค่อยใสเลยเว้ยต้องมี2มุมกล้องนะมุมหนึ่งจับมิเตอร์นะ ไม่ทำหรอกนะครับ ไม่มีงบประมาณ ขึ้นข้างสลับขาหน่อยโอ้ขึ้นอีกข้างแล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้โหพังแน่ๆเลยทีนี้กระตุ้นหน่อยนึงโอ้ช็อตมาถึงเกตเลยมันพังไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ740นะครับ IRF 740พังที่เรียบร้อยแล้วตัวหนึ่งอยู่ใน วงจรนี่เป็นไงมั่ง โอ้ยตัวนี้ก็พังเหมือนกันนะครับนะ พังไป2ตัวเลยด้านนี้นะครับเอาอะไรมาเสียบเนาะนี่ทำไมกินไฟเยอะขนาดนี้จนถึงว่าในส่วนนี้พังนะ แล้วก็พังไปถึงนู่นเลยนะครับ มันต้องพังจากขาออกนะตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เป็นไงบ้างมาดูนะมันทะลุมาเกตไหมโอ้ทะลุมาเกตแล้วนะครับนะ โอ้ทะลุมาเกตแล้วถ้าทะลุมาเกตแบบนี้พังเลยนะครับนะไม่ต้องไปวัดต่ออะไรมากก็ได้เพราะว่าขาเกตไม่ขึ้นกับใครอยู่แล้วนะครับพวกเนี่ย ไม่ขึ้นตรงกับใครเลยเนี่ยถ้าอย่างนี้พังนะครับตัวอื่นก็ ตัวอื่นมัน พังเปล่าวะเนี่ยฮะ ไม่พังนะแบบเนี้ย มันน่าจะได้อยู่โอเคครับ IRF 740นะครับนะตัวนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะ740นะ IRF 740นะเพื่อนมาอีกแล้วเนี่ย มากันบ่อยจริงเลย นี่เพื่อนมาบ่อยจริงๆเลยนะครับจริงๆไม่ต้องมาก็ได้นะฮะช่างวิทย์นี่ไม่ต้องมานะครับ มันเสียเวลาทำงานจริงๆเลยนะเนี่ยเพื่อนนี่นะครับนะถ้าคนใดมีเพื่อนแบบช่างวิทย์นี่แย่เลยนะครับนะ ก็คือเพื่อนเข้ามานี่คือเขาว่างนะครับนะเขาว่าง แต่ว่าตัวผมเองนี่ทำงานนะแล้วก็บันทึกภาพวิดีโอไว้ ใน YouTube ผมก็ต้องหยุดไว้นะครับ รวมไปถึงนะผมอยู่ใกล้ร้านตัดผมด้วยนะครับวันไหนที่ร้านตัดผมเขาปิดอยู่ ถามอีกแล้วครับ โอ้โห อันร้านตัดผมพอเปิดบอกก็เห็นอยู่ว่าปิดประตูอยู่นะครับนะโอ้โหมันหลายแบบจริงๆนะชีวิตคนเรานะทำไมมันปึกอย่างนี้วะฮะ ปึกจริงเลยเนี่ยนะ อ่านหนังสือไม่ออกยังไงก็ไม่รู้นะครับนะผมก็เจอแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ รวมไปถึงอะไร โอ้ยถามมันบ่อยจริง บางคนโทรมานะครับนะร้านตัดผมเปิดบอกโอ้ยมาตัดผมนำเขาเจ้าก็เอาเบอร์ร้านตัดผมไว้ตัวเอาเบอร์สร้างวิทย์ได้ยังไงบล็อกเบอร์ทิ้งเลยนะครับไม่มีประโยชน์เลยนะครับนะ ไม่ได้การเลย แบบนี้นะครับจะได้ไม่โทรมา เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ไม่ชอบรับโทรศัพท์อยู่แล้วนะครับมันยาวนะครับรับโทรศัพท์คุยกันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลย เห็นไหมครับเนี่ยใส่ MOSFET เข้าไปแล้ว ล้างหน่อยนะครับ IRF 740นะครับตัวนี้ ทีนี้หมดไปกี่ตัวแล้วเนี่ย6ตัวแล้วนะ MOSFET ที่เปลี่ยนอยู่นี่นะ6ตัวแล้ว R อีก4ตัวนะครับ มันก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับช่างนะครับ ก็มีสิ่งเร้านะครับ สิ่งมาทำให้เรา ทำงานแล้วเกิดปัญหานะครับ เกิดการตกต่ำในชีวิตนะครับโอ้ยคือสิตกต่ำกันเนี่ยใช่ไหม <laughs> ดูนะครับนะ เดี๋ยวมิเตอร์มาวัดไฟก่อนเอ้ยมันไม่ลองติดๆแล้วนะมันลองติดเดียวมันหยุดละเอ๊ะมันต้องมีไฟออกมาอย่างแน่นอนเลยนะครับทีนี้ มิเตอร์ห้างๆผมนี่แหละครับ มิเตอร์ห้างๆเลย180 บาทนี่สั่งมาจากเว็บไซต์ มีไฟออกมาอย่างตั้ง AC นะครับนี่ผมตั้งไว้ที่600 โวลต์ AC โอ้269เลยนะนี่นะ <laughs> ทำไมมันเยอะอย่างงี้ โอ้โห ไฟมันออกแล้ว มันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันเป็นคลื่นสี่เหลี่ยมหรือ modify sine ก็ไม่รู้นะตัวนี้มัน modify sine หรือสี่เหลี่ยมอะ น่าจะเป็น modify เรื่อง นะครับไฟมันออกแล้วนะครับเดี๋ยวลองเครื่องเอาไฟแรงๆมาต่อเข้าตรงนี้หน่อยนึงนะตัวนี้มัน2 แอมป์นะครับ แล้วทีนี้ก็เอาไฟแรงๆมาต่อเข้าหน่อยนึงก็หลอดไฟต่อมันติดสว่างขึ้นมาก็เอาพวกไดพวกมอเตอร์เอาพัดลมมาต่อเข้าหมุนก็โอเคแล้วไม่ต้องไปมีอุปกรณ์มากมายซ่อมแค่นี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ก็ต่อไฟ ซึ่งมันมีประมาณ10 แอมป์นะเข้ามา สายก็เล็กด้วย โอ้ติดแล้วเห็นไหมนี่ติดแล้วนะครับติดแล้วเนี่ยหลอดไฟติดแล้วเนี่ยเห็นไหม โอเคแล้ว ทีนี้มัน ติดแล้วเหลือไฟเท่าไหร่เดี๋ยวลองวัดดูนะ โอ้ยมันอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะครับถ้าหลุดไปใส่ตัวอื่นพังเลยนะครับนะให้มันหลุดนะตกมันนี่ห่างเลย โอ้ยมันสิไหม้โต๊ะมันสิไหม้โต๊ะโอ้เดี๋ยวเร็วหน่อยเร็วหน่อยจะไหม้โต๊ะผมแล้วจะไหม้โต๊ะผมแล้ว โอ้มันจะวัดเห็นไหม AC อยู่นั่นน่ะ240พอมันจะหลุดแล้วไม่ไหวมาแล้ว นี่ ครับลองนานก็ไม่ได้นะครับไม่ได้การนะครับ ใช้ได้โอ้พอแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เพื่อนบางคนบอกว่านะครับติดโซลาร์เซลล์เข้าไปติดอินเวอร์เตอร์เข้าไปแล้วยิ้มเลยนะครับ คิดว่าจะใช้งานพลังงานแบบว่าคุ้มค่านะหลายปีไม่พังที่ไหนได้ครับพังคือเก่านะครับ เพราะว่าไฟพวกนี้เนี่ยผมบอกเลยนะเพื่อนนะ มันเสียหายที่ตัวอุปกรณ์ได้นะครับแบตเตอรี่ก็เสื่อมได้โซลาร์เซลล์ยังเสื่อมเลยต้นไม้หักใส่หักแตกเลย นะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการทำโซลาร์เซลล์แล้วก็เอาแบตเตอรี่มาใส่มันต้องลงทุนเยอะๆหน่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบตเตอรี่ก็ไปเอาแบตเตอรี่เก่าจากรถยนต์มาอย่างเงี้ยนะไม่ไหวนะครับเพราะว่าให้เพื่อนเข้าใจว่าสร้างโรงไฟฟ้านะครับ เขาลงทุนเป็นหมื่นๆล้านเนี่ยไอเรามาลงทุนหลักหมื่นเนี่ยโอ้ยอยากใช้ได้เป็นหมื่นๆล้านเหมือนเขาก็ไม่ได้นะครับนะ แบตเตอรี่มันต้องเป็นแบตใหม่ อินเวอร์เตอร์ก็วัตต์สูงๆหน่อยนะครับ ประกอบ อาจจะไม่ซ้ำกันนะตำแหน่งการเสียไม่ซ้ำกันนะแต่ว่าแนวทางก็เป็นแบบนี้ทำหลายคลิปให้เพื่อนดูนะเป็นแบบนั้นนะครับนะอู้ไฟตกเลยนะครับนะ <laughs> ไฟไม่พอเนี่ย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพื่อนบางคนถามว่าซ่อมแบบนี้ซ่อมอย่างนี้ล่ะ หมดเท่าไหร่เนี่ย ผมบอกเลยว่าร้านแต่ละช่างแต่ละร้านแต่ละที่นี่ไม่เหมือนกันนะเพราะว่าต้นทุนมันต่างกันนะครับ บางทีถ้าอะไรพวกนี้ นะครับ ซื้อที่ไหนล่ะครับถ้าเกิดว่าซื้อที่ ร้านขายส่งนะพอดีลูกค้ามานะพูดต่อนิดนึง เพราะว่าต้นทุนมันต่างกันนะถ้าเราไปซื้ออะไรที่ร้านถ้าเกิดว่าเขาขายให้ ตัวละ50 50อยู่เนี่ย6ตัวอยู่นี่เขา300แล้วนะเนี่ยค่าอะไรเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเราต้องขี่รถไปซื้อ ต้นทุนค่าน้ำมันมันก็เป็นต้นทุนอะไรหมดอะ แล้วทีนี้คิดค่าแรงเท่าไหร่อะทีนี้ อันนี้แล้วแต่เพื่อนเลยนะครับผมก็เลยไม่สามารถที่จะบอกว่าไอ้เครื่องนี้ซ่อมราคานี้ซ่อมราคานี้มันเดี๋ยวมันจะเป็นมาตรฐานราคาครับ มันทำไม่ได้นะครับแบบนั้นน่ะต้นทุนมันต่างกันนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนอยู่ห่างไกลร้านอะไรหน่อยขี่รถทั้งวันไปซื้ออะไรเนี่ย อะไรพวกนี้ถ้าสมมุติว่าอยู่ร้านขายนี่ราคามันสมมุตินะสมมุติว่า50 บาทอย่างนี้ต่อตัวเนี่ย มันจะเป็นเท่าไหร่ล่ะทีนี้ราคาต้นทุนมัน ขี่รถทั้งวันเนี่ยนะครับเป็นแบบนั้นเรามาทำด้วยอย่างนี้ นะครับ มันเป็นเท่าไหร่ล่ะตั้งแต่ค่าอะไรก็300แล้วเนี่ย เราคิดค่าแรงเท่าไหร่ล่ะนะครับ ก็เป็นแบบนั้นมันจะเป็นมาตรฐานไม่ได้แล้วก็แต่ละร้านขายไม่เท่ากันในตัวนี้ นะครับไม่ได้นะครับเกี่ยวกับ ถามเรื่องว่าซ่อมเท่าไหร่ยังไงนะครับถ้าเป็นแบบนั้นไม่ได้นะครับตอบไม่ได้นะครับต้นทุนต่างกันโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสวัสดีครับ